โอ้โห ครับ เส้นทางมาเอาไม้ข้าวหลามนะครับ เนี่ยเลาะตามสันดอยนะครับ หนทางยากขนาดไหนนะครับ นี่เดินมาเป็นกิโลแล้ว โอ้โห เหนื่อยมากครับ โอ้โห ดูที่ทางลาดชันเหลือเกินนะครับ ต้องเอามอเตอร์ไซค์หรือว่าเดินมาแค่นั้นเอง โอ้ย ทางลำบากนะครับ นี่ทางสำหรับเดินหรือว่าใช้มอเตอร์ไซค์ในการขนส่งพืชผักผลไม้ไม่ว่าข้าว ข้าวโพดนะครับ และผักโครงการหลวง ผมต้องเดินมาล่วงหน้าก่อนนะฮะ มาแล้วครับ ลำเลียงมาแล้วครับ เสียงมอเตอร์ไซค์มาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ ลำเลียงมาแล้วครับ เห็นจ่าๆ นะครับ มาแล้วครับ โอ้ เซียนเหลือเกินครับ ไปแล้วครับ โอ้ ระวังหน่อยนะครับ ระวังหน่อย ไปละ เบาๆ หน่อยลูก เบาๆ หน่อย นี่เส้นทาง เอาละ เออ ไปเลย ไปเลย
เดี๋ยวผมจะรออยู่บ้านข้างล่าง
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปละ อีกสองราย ค่อยๆ นะ ค่อยๆ โอ้โห ทรหด ผมต้องเดินฮะ ใจไม่กล้า ใจไม่กล้าครับ ใจไม่กล้า ทาง อะไร เป็นไรหรือเปล่า ฮะ เป็นไร มันหลุดเหรอ อ๋อ เอาละ ไปแล้วครับ ค่อยๆ ไปลูก ค่อยไป โอ้โห ทางลำบากนะครับ แค่ว่าง่ายๆ นะครับ ยากเหมือนกันนะครับ เสียวครับ เสียว เอา ระวัง ระวัง จะรอก่อน รอก่อน โอ้โห ลุ้นเอาครับ ลุ้นเอา ลุ้นเอา โอ้โห โอ้โห ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้โห โอ้โห ระวัง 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 ไปแล้ว ยาวไปนะครับ เอา เจอกันที่รถก็แล้วกันครับ <laughs> แค่นี้ก่อนครับ เหนื่อย พอ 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 พอ